สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์สุดอบอุ่นเก็บตกบรรยากาศหลังนัดที่ สอง ของทีมชาติไทยของเราครับ ที่ต้องมาพบเจอกับทีมเซอร์เบีย แล้วก็มีเพื่อนซี้สองคนที่ได้กลับมาพบกัน หลังจากที่ร่วมเล่นสโมสรไฮพาร์ทเกาหลีใต้ก็คือบูคิลิตกับโมเมธนัชชาสุขสดนั่นเองครับ อย่างเมื่อคืนทั้งสองคนก็ต้องบอกเลยว่าทำดีมากๆเลยครับ ให้แต่ละทีมของตัวเองได้อย่างดีงามเลย ไม่ว่าจะเป็นโมเมหรือว่าบูคิลิตฟอร์มปังมากๆเลยครับ ซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น ในช่วงหลังจากจบเกมโมเมกำลังสัมภาษณ์อยู่กับ fivb หลังจากนั้นบูคิลิตก็เดินเข้ามา feel เหมือนกับว่าเดินมาจ้าเอ๋ครับ แล้วโมเมเธอเห็นแบบนี้แล้วเธอก็หันไปมองบูคิลิตพร้อมกับโผเข้ากอดบูคิลิตขณะกำลังสัมภาษณ์อยู่กับ fivb เลย น่ารักมากๆเลยครับ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วอบอุ่นจริงๆ มิตรภาพไม่เคยจางหายครับ ถึงแม้ว่าจะจบในลีกต่างประเทศของตัวเองแล้ว แต่เมื่อกลับมาเจอกันโอกาสดีมากๆเลยครับ ที่ได้กลับมาเจอกันเล่นด้วยกันในนามทีมชาติ ก็ไม่พลาดจะกลับมาทักทายกันแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ fivb ก็จัดให้ครับ สัมภาษณ์คู่แบบปังๆฉ่ำๆไปเลย น่าจะเป็นการสัมภาษณ์คู่แรกครับ ที่สัมภาษณ์นักกีฬาคู่แข่งพร้อมกันทั้งสองคนแบบนี้ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ดีต่อใจจริงๆครับ นี่แหละครับ มิตรภาพน้ำใจนักกีฬาที่สุดยอดจริงๆ มิตรภาพไม่เคยจางหาย แม้จะจบลีกต่างประเทศไปแล้ว ดูจากภาพได้เลยครับ ทั้งสองคนก็มีมิตรภาพที่เต็มเปี่ยมมากๆ ให้แก่กันออกสู่สายตาชาวโลกแบบช่ำๆครับสำหรับมิตรภาพไทยเซอร์เบียในปีนี้ปังมากๆ น่ารักมากๆเลยครับสาวๆ